ขณะที่ช่วงบ่ายครับไปต่อที่ราชบุรีครับพลเอกประวิตรก็ไปติดตามเรื่องของน้ำเนี่ยแหละนะครับพื้นที่ลุ่มแม่น้ำแม่กลองที่สถานีผลิตน้ำโพธารามครับมีสสราชบุรีทั้งจากพลังประชารัฐก็ประชาธิปัตย์มารอต้อนรับนะครับ และภาพที่ก็ฮือฮาพอสมควรในโลกออนไลน์ก็คือคุณปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีโผล่เข้าไปคุกเข่าแล้วก็ไหว้พลเอกประวิตรนะครับเนี่ยครับจังหวะนี้ ลูบศีรษะด้วยความเอ็นดู
อืม
นี่ชาวบ้านก็มาต้อนรับนะครับเอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวแล้วก็บอกว่าน่ารักจังค่ะท่านนี่ ช่วงหนึ่งเองเนี่ยพลเอกประวิตรร่วมรำพื้นบ้านคนสวยโพธารามด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีการขึ้นเวทีนะครับแนะนำว่าที่ผู้สมัครสสทั้งสี่คนของพรรคพลังประชารัฐบอกว่าให้จำหน้าเอาไว้
ค่ะ
นี่เออ
คือประกาศตัวไปแล้วเหรอคะ
อื
<laughs> ว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครของพลังประชารัฐ
ม ใช่
นี่แล้วบางช่วงเนี่ยเห็นบอกว่า คุณวิรัตเนี่ยจับไมค์เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการประกาศเรียกชื่อคุณเอ๋ปารีณาบอกว่าเอ๋มานี่หน่อย
อืม
พ่อเรียกก็หมายถึงลุงป้อมเรียก
อ๋อ ช่วงนี้ลูกๆหลานๆกลับบ้านกันเยอะนะครับ
ใช่ <laughs> ก็รับบทเป็นพ่อนะคะเนี่ยค่ะแล้วทีนี้บางช่วงอะค่ะนักข่าวก็ไปสอบถามคุณเอ๋ปารีณาเหมือนกันที่วันนี้เนี่ยมารอต้อนรับบิ๊กป้อมอีกแล้วขณะที่ก่อนหน้านี้ก็ตอนลุงตู่ไป
ใช่ครับอืม อืม
งานตรุษจีนอะก็ไปรอต้อนรับบิ๊กตู่เหมือนกัน
อืมอืม
ก็เลยถามว่าโอ้โหเนี่ยคือรักทั้งสองท่านเลยหรือถึงมารอรับแบบนี้เนี่ยนะคะคุณเอ๋ปารีณาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นใครมาราชบุรีนะไม่ว่าจะเป็นบิ๊กป้อมหรือบิ๊กตู่มาตนเองเนี่ยก็จะไปรอต้อนรับเพราะว่ายังคงรักและก็เคารพทั้งสองท่านทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามว่าประเด็นนี้จะมีการผลักดันให้พลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบคุณเอ๋ปารีณาว่ายังไงก็บอกเรื่องนี้ก็อยู่ที่ประชาชนนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นผลงานของพลังประชารัฐอยู่แล้วประชาชนก็อยู่ในใจหมดแล้วพอถามว่าจะเชียร์ใครล่ะระหว่างพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรคุณปารีณาบอกว่าให้กำลังใจทุกคนทุกพรรคแหละไม่ว่าจะพรรคไหนทุกคนดีหมดแต่ก็มีความแตกต่างกันไปถ้าจะต้องเลือกเนี่ยขอคิดดูก่อนนะแต่ตอนนี้ส่วนตัวเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นบุคคลพิเศษไม่สามารถลงเลือกตั้งได้เพราะว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ตอนนี้ยืนยันยังคงรักลุงป้อมที่สุดในสามโลกแล้วก็มีการเอาภาพที่เคยถ่ายกับลุงป้อมมาค่ะที่รัฐสภาประมาณสี่ปีที่แล้วนี่นี่ภาพนี้
อ๋อโชว์ให้ดูด้วย
เออเอามาโชว์กับนักข่าว
ตั้งเป็นไอ้นี่เลยนะ wallpaper นะ
ใช่ไหมโอ้โหนี่รักมาก
wallpaper นะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ภาพนะเป็น wallpaper หน้าจอ
เออเป็นภาพพื้นหลังโทรศัพท์อะค่ะ
ใช่
คือรักมากจริงๆแล้วก็บอกเนี่ยรักที่สุดในสามโลกถึงขั้นตั้งภาพในโทรศัพท์แบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
เออ
พอถามย้ำว่าเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณปารีณาบอกว่าเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ
อืมอ่าก็เป็นกลุ่มที่ไปรอรับนะครับแล้วก็ยังคงให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ ใช่ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีสสที่เป็นบ้านใหญ่นะคะมารอต้อนรับอีกแล้วถ้านับดูเทียบกันระหว่างตอนที่บิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมไปลงเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
คือสองรอบแล้วที่บิ๊กป้อมไปปรากฏว่าสสเนี่ยเขาแห่ไปรอต้อนรับรวมถึงบ้านใหญ่ด้วยแต่พอตอนนายกอ่ะไปลงพื้นที่ไม่มีสสบ้านใหญ่มารอรับเลย
นับกันแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ทีนี้